ครับ สวัสดีครับ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีมาวันนี้มาพบกับคูโบต้า L4708 SP นะครับ เดี๋ยวให้เจ๊แกบรรยายต่อ
ค่ะ L4708 SP นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี57 ค่ะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวนตาช้างนะคะ ตรงตามรุ่นค่ะ DH 24 6ค่ะ ผานตาช้างสวยๆนะคะ คันนี้สวยเดิมทั้งคันค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 355,000 บาทค่ะ ยางหน้ายางหลังก็อยู่ราวๆสัก 70%ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูการทำงานเพิ่มเติมเลยนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 0850876581 ค่ะ รีวิวเย็นวันที่ 9 มกราคม 2568 นะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สวยๆเลยนะคะคันนี้รถไล่มาแท้ๆค่ะ เครื่องยนต์4สูบนะคะสำหรับ L4708 คันนี้เป็นตัว SP ด้วยค่ะปี57นะคะ ชั่วโมงการทำงานค้างอยู่ที่หน้าจออยู่ที่ 1,200 แต่ว่า ไม่ชำรุด ไม่ชำรุดไม่การันตี เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ระบบปกติรถแห้งดีมากๆนะคะ คันไหนหา L4708 แบบว่า สวยเดิมมีคันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับหลายๆท่านนะคะ ยางเดิมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะจากเจ้าของเดิมจากศูนย์ ที่ตอนออกป้ายแดงมาเลยนะคะ ยังไม่ผ่านการเปลี่ยนมานะ ตัวดอกยางก็ไม่มีฉีกนะคะ ไม่มีฉีก ตำหนิมีอยู่ที่ใบผานหลัง หนึ่งใบที่หนึ่งกับใบที่สองนะคะ ที่มีรอย ฉีกนะคะสองใบหน้าค่ะ ท้ายก็แห้งๆสวยๆนะคะ ทางเรามาใส่หลังคาให้ใหม่หนึ่งใบค่ะ แล้วก็ใส่เบาะหุ้มใหม่ให้หนึ่งใบนอกนั้นเดิมทุกจุดค่ะ 355,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาดีงามมากๆค่ะ แล้วก็ ที่ร้านจำหน่ายเงินสดนะคะ กับรับลูกค้าที่ยื่นกู้ ที่ยื่นกู้ผ่านธกส.ใกล้บ้านมานะคะ ใบเกตหน้าก็ประมาณ 70% ค่ะ ชุดโฟวินแน่นนะคะ ภายในห้องเครื่องสวยๆค่ะ ระบบหม้อน้ำปกติดีนะคะ ท่อไม่มีการตัดแต่งนะคะ
ล้อลูกปืนแน่นมากนะครับ มีลูกหมากหลวมเล็กน้อยนะครับ
มีลูกหมากหลวมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ส่วนลูกปืนแน่นค่ะ
เครื่องไม่ไอนะครับ น้ำไม่ดัน
เครื่องดีไม่มีอายนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ
ไปดูล้อฝั่งนู้น
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวจิบมาแล้วก็ดู
ค่ะหมุนชุดโฟให้ดูหน่อย
ชุดโฟปกตินะครับก็บอกแห้ง
ค่ะชุดโฟวินแน่นนะคะ
ฝั่งนี้ก็ล้อแน่นนะครับ มีลูกตัวต่อลูกหมากหลวม
ล้อฝั่ง
ยางนี่เดิมมาจากโรงงานนะครับ
ซ้าย ค่ะหลวมนิดนึงนะคะ
ทั้งหน้าทั้งหลัง
ตัวชุดกระบอกใบมีดก็ไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วค่ะ สวยๆเลยนะคะ หัว กระโปรงสวยๆนะคะ แต่ติด ชุดไฟท้ายติด ไฟเลี้ยวติดค่ะ
ไฟหน้าติด ไฟออกหมด สปอตไลท์หลังไม่ติด
ค่ะท่านไหนสนใจรถไถคันนี้ค่ะก็เข้ามาชมมาทดลองขับที่ร้านของเราได้เลยนะคะร้านของเราเปิดบริการทุกวันค่ะ
เขาปั่นไม่เคยใช้นะครับอันนี้ยังไม่เคยใช้งานใช้ได้ปกติครับเขาไม่มีโรตารี่
ค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้พูดถึงไหนละ ค่ะมาจบหน้าร้านก็มาชมมาทดลองขับกันได้นะคะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะตั้งแต่8 โมงเช้า ไปจนถึงประมาณ5 โมงครึ่งค่ะ จะมาจบหน้าร้านหรือจะจบออนไลน์ก็ได้นะคะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีในระยะ 1 ถึง 300 กม. ค่ะ เกินระยะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่ว่าทางร้านของเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ เจ้าของร้านรีวิวสินค้าเอง เจ้าของร้านขายสินค้าเองจัดส่งเองนะคะ ไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้านะคะ ฝากไว้หนึ่งคันค่ะสำหรับ L4708 SP ปี 57 355,000 บาทค่ะ ขายตามสภาพนะคะ รถสวยๆ เครื่องสวยๆ ค่ะ หายากนะคะสำหรับรถเกรดนี้ค่ะ หากจะให้เก็บงานก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ หากบางท่านอยากได้สภาพเครื่องแบบนี้ แต่ว่าให้เก็บสีเพื่อความสวยงามค่ะ หรือว่าให้เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แอดไลน์มาคุยกับแม่ค้าได้ค่ะ ที่ 0804141669 ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะคะ รถหน้าร้านของเราก็มี 36 DT 36 SP 40 DT 40 SP 50 DT 50 SP ค่ะ แล้วก็มีตัวไหนอีก
70 แรง
ค่ะ แล้วก็มี <laughs> จอห์นเดียร์นะคะ 57 อะไรนะ จอห์นเดียร์
จอห์นเดียร์คันนี้
5701 เหรอ
5715
5701S ค่ะ
96 แรงม้านะครับ
ค่ะ 96 แรงม้าค่ะอีกคันนึงเดี๋ยวก็จะรีวิวลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวรีวิวคันต่อไป
ฝากไว้ด้วยนะคะอ๋อแล้วก็จะมี M7040 ค่ะ มี MU55 ค่ะ ที่อยู่หน้าร้านนะคะ เราสามารถไล่ดูคลิปที่มันเป็นอัปเดตประจำวันได้นะคะรีวิวหน้าร้านนะคะ วันนี้ยังไม่ทันได้รีวิวหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้ก็จะไปรีวิวหน้าร้านให้อีกทีนึงค่ะ ตัวนี้เป็นคลิปการไถการทำงานเนาะค่ะกับสวัสดีทุกๆท่านค่ะ